ต้องปิดตาข้างหนึ่งด้วยพี่
เฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ต้องปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็ไปเท่ๆลงกระเป๋าเออ
เฮ้ยเรา ต้องมีแว่นดำ มันเป็นนักกีฬาที่เท่มากเลยนะ
อ่ะจริงคือ อ่ะแล้วคิดว่าเราพูดถึงอะไรกัน
เออ
ก็คือพูดถึงการแข่งขันในช่วงสองสามวันนี้เนาะที่
Olympic Olympic
แบบไวรัลสุดๆเป็นกีฬาที่ก่อนหน้าเนี้ยไม่เคยติดตามนะคะ
จริง
ก็คือการเอ่อยิงปืนนั่นเองเอ
จริงเท่มากเหมือนแบบเขาเป็นดาราได้เลยนะพี่ว่าเขาเป็นนักแสดงได้เลย
อ ผู้หญิงเกาหลีใต้ใช่ไหม
คนเกาหลีใช่คือแบบทุกแอคท่าทางเขาคือแบบ
แต่เพลินชอบ คุณลุงตุรกี
ไหนขอโชว์หน่อยขอท่าเป็นไง
อายุห้าสิบเอ็ด ก็ท่าแบบแบบเดียวกันอะแต่ว่าเหมือนแบบเพิ่งลุกมาจากเตียงนอนอะ แบบแบบ
<laughs> แล้วยิงแม่นปะ
เฮ้ยเขาเหรียญเงินคุณ
เฮ้ย
เออ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับ prop
เออ
เออ prop คือไม่สำคัญสำหรับคุณลุงใช่
ไม่เกี่ยวกับท่าทาง
คุณลุงตุรกีนะคะ ก็ช่วงนี้ติดตาม Olympic อยู่เนาะพี่แจนพี่แจนมีดูกีฬาอะไรบ้างไหมคะ
อืมอืม พี่ชอบดูกีฬาหนึ่งที่คล้ายๆกับเอ่อเหมือน table tennis แต่เป็นเดาะบอลนะคะ
อ่า
พี่ลืมชื่อละแต่พี่ดูคือแบบคนไทยเก่งมากเพราะว่ารากฐานมาจากอะไรวะตะกร้อ คือเขาก็โดดตีป้าบป้าบคือแบบอีกฝั่งหนึ่งขนาดบราซิลอ่ะยังอึ้งอ่ะ
อ๋อ เออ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  เออ
พี่ว่าเขาเก่งมากจริงๆคือมันเป็นกีฬาที่แบบพี่ว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนกติกาไปซะก่อนนะคนไทยคนยังได้แชมป์อยู่เสมอแหละ
อืมเอ้ยไม่ได้ดูเลยอะ
เคยพอเห็นคลิปผ่านปะมันคล้ายๆกับโต๊ะเหมือนโต๊ะ table tennis โต๊ะปิงปองอ่ะ
ไม่เห็นเพราะว่าดูแต่กีฬาว่ายน้ำ
แต่ ฉันว่าอาจจะเป็นอย่างอื่น
ไม่กีฬาว่ายน้ำคือมีแบบของฝรั่งเศสไงที่เขาแบบโหทิ้งนำอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบโห
<laughs> อ่า เออ อะไรทิ้งนำ
ว่ายน้ำอะไกลแบบไปกว่าเพื่อนแล้วก็เป็นว่าเป็นเป็นกระแสเหมือนกันแล้วแบบว่ามันก็มีแบบมีมเอ่อในไทยเราเนี่ยแหละทำตลกตลกว่าแบบเอ้ยว่ายขนาดนี้วันหลังแบบแข่งคนเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยตลกดีคือคือมัน
อ๋อโอเคโอเค อืม เออ เออ เขานำไปสุดๆเลยจริงๆใช่ไหม
นำนำแบบทิ้งห่างอะแบบห่างจริงๆ แต่ทีนี้แบบพอเห็นการแข่งขันต่างๆอะก็เห็นมีมในแบบโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะเออในในบ้านเรานะคะของต่างประเทศก็คงมีบ้างแหละของเราก็มีมีมหลายกีฬาเลยเออ
เออ ใช่ อืม อืมอืมอืมมีมชุดน่ะเหรอ
ทีนี้ มีมโอ้มีมมีมชุดก็มีค่ะ มีมตั้งแต่งานยังไม่เริ่มก็มีนะคะ ที่เป็นเสื้อสีฟ้านะคะ เออ
สวยๆนะ
อ้าวไม่ไม่พูดละกัน
เออ
ขอขออนุญาตไม่ออกความคิดเห็นข้าพเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณในพอยต์นี้อ่ะเอาเป็นว่าก็คือเราก็อยากจะมาพูดถึงเนาะว่าการตลาดในช่วง Olympic เนี่ย
อืม
มันดูเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม
จริงๆ ถ้าในบ้านเราเนี่ยมันคงเป็นเรื่องของกระแสอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
แต่ว่าถ้าของต่างประเทศเนี่ยเขาจริงจังมากพี่แจน
จริงจังมากนะ
โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาอะไรเงี้ยเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็จริงจังอืมทีเนี้ยก็มีเอ่อแบรนด์หลาย
อืม
ๆ แบรนด์ที่เขาเนี่ย take opportunity ในเรื่องของ Olympic แล้วก็เหมือนแบบปลุกปลุกพลังในชาติเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออเอาเอาที่เกี่ยวกับ
อืม เออ
เล็ก ๆ น้อย ๆ ก่อนก็จะเป็น ขนม
อืม
อ่า พี่แจนเคยกิน Reese ไหม Reese's อ่า
เคย
ซึ่งอร่อยเนาะแบบหวานๆแบบ
อร่อยมีพีนัทอ่า
ขนมเด็กอ้วนสุดๆใช่
จริงจริง
อย่างแบบแบรนด์เหล่านี้เขาก็
อืม
เอ่อ ด้วยความที่ Reese's อ่ะมันเป็นของ ยู เอส เอ
อ่า
อ่าเขาก็ทำ packaging เป็นเวอร์ชัน Olympic
Olympic อืม
แล้วก็เขียนว่า support ทีม ยู เอส เอเอ
โอ้เท่มาก
อ เอาแหมแต่ถ้าเราอินอยู่เราก็ต้องซื้อป่ะ
เออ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 
ที่สำคัญขนมอ่ะ รูปขนมข้างในค่ะ เป็นรูป medal เป็นรูปเหรียญเหรียญทอง
อื ม เอาทองมาเลยยังไม่รู้ได้หรือเปล่าหรอก
เออเหรียญทองไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่ว่าได้
แต่ทองแปะไว้แล้ว
ใช่ อันนี้ก็เป็นแบบกิมมิกน่ารักน่ารักเออของทีม
เออดีนะ
ยูเอสเอ อะไรเงี้ย แล้วก็มีของแคนาดาอ่ะแคนาดาก็จะมีเป็นเอ่ออะไรนะพี่ที่มันเป็นชีสตรงกลาง
อืม ไม่รู้วันเนี้ย <laughs> ต้องทำการบ้านนิดหนึ่งนะ
ไม่
<laughs> พอดีว่าอันนี้ไม่รู้ไม่ใช่ข่าวเราไง
ลืม ลืมชื่อขนมแต่เอาเป็นว่ามีโอเรโอ
เออ อ่า
มีโอเรโอเฮ้ยมีชีสตรงกลางทุกคนต้องรู้จักดิ
โอเค อะไรอ่ะ
อะไรเซลเซลอะ Ritz Ritz
เฮ้ย
อ่ะขึ้นภาพ
ตึง
ตึงอ่ะขึ้นภาพ อันนั้นแหละเฮ้ยมันติดอยู่ที่ปากทุกคนแต่ทุกคนอ่ะเคยกินแน่นอน
<laughs> โอเค
อ่ะเอาเป็นว่าอันเนี้ยเขาเป็นแคนาดา อ่าเขามาเขาเป็นของแคนาดา
อ่า
เขาก็ทำเป็นอ่าเวอร์ชัน support ทีมแคนาดา
อ
แล้วก็ packaging ข้างหน้าเนี่ย
ื ม
เปลี่ยนเป็นรูปเหรียญทอง แล้วก็ในเหรียญน่ะเป็นรูปใบเมเปิลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแคนาดา
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า ก็แบบมีกิมมิคแบบลูกเล่นน่ารักน่ารักที่เขากำลังขายของไทยเนี่ยเดี๋ยวจะตั้งคำถามต่อว่า
เออของไทยมีบ้างนะ
ของประเทศไทย
เออ
จริง ๆเนี่ย
มีไหม
ถ้าถ้าถามไพลินนะ พวกแบบของขึ้นชื่อของเราอะอย่างพวกแบบหงไทย อะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจนะ
เออน้ำหอมทำได้นะเอ้ยยาดมอ่ะเพราะว่า inhaler ห่รือยาดมเนี่ยต่างชาติมาไทยคือเป็นของที่ไวรัลใน
ใช
TikTok มาตอนเนี้ย
ของขึ้นชื่อ
ใช่คือแบบมาไทยนี่คือสิ่งที่คุณต้องซื้อ
อืม ใช่ ก็รู้สึกว่าเออ ถ้ามีแบรนด์ของไทยที่แบบทำอืมแบบทีมไทยแลนด์ก็น่าจะเท่ดี
เออที่จริงของไทยทำได้เนาะ แล้วก็เอาชุดนั้นนะไปแปะ
เออ ใช่ แล้วถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ๆหน่อยก็จะเป็นแบบนาฬิกาแบบโอเมก้า
อ๋อ
อ่า นาฬิกาโอเมก้า คือนาฬิกาโอเมก้าเนี่ยเขาก็จะมีแบบแบบออกเป็นแคมเปญแบบ Olympic เลยแหละ
อืม
แล้วเขาว่าเป็น timekeeper
อ๋อเพราะเขา support เป็นสปอนเซอร์ให้กับ
คือเขาอะเป็นคนที่
Olympic อยู่แล้ว
ถูกต้องแล้วเขาก็เป็นคนหาเทคแบบเป็นคนทำดูแลในเรื่องของเทคโนโลยีในการจับเวลา
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ที่แบบทันสมัยที่สุดแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเป็นแบบโอลิมปิก
เออ เออเออเออ
timekeeper อุ้ยเท่แบบเท่มาก
เท่มาก
เข้าใจปะเออ
เพราะว่าถ้าเห็น Olympic ก็จะเห็นเอ่อไอเนี่ยโอเมก้าเต็มไปหมดเลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อเพราะเขาเป็นคนดูแลตัว
ใช่
Timekeeper ตรงนี้
เดี๋ยว insert รูปให้ดูว่าแบบมีแบบอะไรบ้างที่ที่เขามีออกมา
อืม ใช่ บางที่ก็จะมี Rolex เหมือนกันนะแต่คิดว่าโอเมก้าน่าจะเป็น
อ่า
main หลักกว่า
ค่ะ แต่ว่าใครๆ ก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนเลย
ชุดไหนไม่สำคัญ
ใช่ชุดไหนไม่สำคัญจริง ๆ
อืม
นะคะ แต่แต่อีกสี่ปีเดี๋ยวลองดูอีกทีนะว่าแบบ
เปลี่ยนดีไซน์เอาไม่ใช่อุ๊ยตายแล้วพูดอะไรออกไป
<laughs> โอเค อ่ะ
อ่าโอเค
มาเรื่องต่อมาพี่แจน
เออ
คือเราไปรอบโลกละ
เออ
อ่ะ ในเมื่อข่าวมันไปรอบโลกเดี๋ยวค่อยกลับมาบ้านเราเป็นข่าวสุดท้าย อ่ะ
เออมา
ขอเป็นมณฑลไทกัว
ไทยกวนเหลิน
ไทกัวเหริน
เราคือคนไทยอ่าอันนี้พูดทำไม
อืม เออ คนไทยแปลว่าอิสระ
ใช่
อ่ะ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 
อ่ะ คราวนี้ไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้เลย ก็คือแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า
เออ
TEMU อ่า TEMU เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม
อ่า
E-commerce ที่มาจากจีน ตอนนี้แบบมาแรงแซงทางโค้งสุดๆ
อ่า
พี่ก็เลย ใช่ใช่มันมันมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อเสียอาจจะเยอะสักกว่า
ข้อดีสำหรับคนช้อปปิ้ง for sure
ใช่ใช่ในฐานะของผู้บริโภคมันจะดี ดีในระยะสั้นๆแหละแต่แต่ในฐานะของผู้ประกอบการหลายอย่างเนี่ย
อืม
ตอนนี้มันสั่นคลอนไปหมดอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไม TEMU เนี่ย
สั่น
<laughs> สั่นหนาวเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอีหยังวะ โอเค
เดี๋ยวก่อนพี่แจนมันอ่านว่าทีมูหรือเตมู
TEMU TEMU
อ๋อโอเค
ไปศึกษามาละ
นี่ก็แบบเตมูมูเตลู
แต่คนอ่ะพูดพูด ผิดผิดเยอะมาก ไม่ผิดไม่ผิดไม่รู้แต่คือคนพูดไปแบบหลายเสียงมาก
แต่เพนเจอ ad ทุกวัน
ใช่
วันละสี่ครั้ง
ถ้าเธอได้แค่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เข้าแอปเขาหรือพี่คิดว่าแค่ you ไป react กับ
อืม
อะไรที่มัน related กับเขาปั๊บอะคุณจะเห็น ad เลย ใน TikTok ตอนเนี้ยพี่เห็น
อืม
ad รีวิวเต็มไปหมดเลย
อืม
คือพี่ว่าเขาทำดีมาก คราวนี้เรามาดูกันหน่อยว่า TEMU เนี่ยมาจากไหน แน่นอนคือเขามาจากจีนแหละ
โอเค
แต่จริงๆแล้วแอปที่จีนอ่ะเขามีมาก่อนหน้าแล้วแต่ไม่ได้ชื่อ
ค่ะ
TEMU ชื่อว่าพินตัวตัว
อืม พินตัวตัว
อ่า ถ้าคนไม่ไม่ไม่ได้คนจีนเขาใช้กัน พินตัวตัวเนี่ยก็จะเป็นแอปส่งตรงเลย
อ่า
จาก
อ่า
ผู้ซื้อ บี ทู ซี ละแปลว่าจากผู้ซื้อไปที่โรงงานเลย
อ่า
แต่ที่แอปพินตัวตัวเนี่ยเขาทำเขาเรียกว่า group buying
อืม
คือโรงงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปล่อยออกมาเป็นชิ้นน้อยๆหนึ่งสองสามชิ้นใช่ไหม เขาก็เลยสร้างแอปเนี้ยขึ้นมาเพื่อทำเป็น group buy แปลว่าไพไพลีอาจจะอยากได้ชิ้นนี้หนึ่งน้องสองสามคนนี้สามสี่ชิ้น
อ่า
ก็ group buy กันมา แล้วก็ไปสั่งซื้อกับโรงงานแล้วก็ได้ราคาที่ถูกลงเนี่ยคือพินตัวตัวที่จีน
อ่า อ่า อ่าอืม
คือพี่ก็ถามคนจีนที่เป็นเพื่อนหรือว่าตัวแฟนพี่เองเขาก็บอกว่าที่จริงแล้วพินตัวตัวที่จีนอ่ะมันก็เอ่อขายผลไม้มาก่อน เออ <laughs> คือเรื่องเราใช่คือเป็นผลไม้คือขายส่งเลย
ผลไม้ขายส่ง ค่ะ
เป็นใช้เยอะๆเนี่ยแล้วสั่งจากเขาเป็นโลโลหลังๆลังๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เอ่อถามว่าดังไหมก็ดัง แต่ก็ไม่เท่าพวกเถาเป่าหรืออาลีบาบาที่นู่นเนาะ
อืม
เอ่อคุณภาพเนี่ย คนก็ค่อนข้างคุยกันว่าสำหรับคนจีนเองมันก็ต่ำกว่า คราวนี้
อ่า
ทำยังไงดีล่ะ ในเมื่อเออเขาอยากจะคือตอนจีนจีนที่ประเทศจีนตอนนี้ค่ะเขาเรียกว่ามัน over capacity ไปหมดเลย
อืม
คือผลิตอ่ะมันเยอะมากจนจีนเองเขาก็ไม่มีกำลังซื้อแล้ว เขาก็เลยปล่อยตัวเองออกมา
อืม
ในแต่ละประเทศ ซึ่งส่งไปที่อเมริกา
อืม
รู้ไหมว่า Amazon เองก็สั่นคลอนเลยนะไพลิน
อืม
สั่นให้ดูสิ
แน่นอนเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คือต้องบอกเลยว่า TEMU ไปเปิดที่อเมริกามา
เขาแย่ง market share ล้นหลาม
แย่งเยอะมากด้วยความที่ราคาเขาเอาราคาเขาสู้เลย TEMU มีจุดเด่นอย่างเดียวคือถูก
อืม
ถูกและไม่มีแบรนด์ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าถ้าตัดเรื่องการตลาด marketing ลงไปอะ
อืม
ราคาสินค้าชิ้นนั้นมันจะถูกลงไปเยอะมากๆ
มันจะถูกมาก
ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ต่อผู้บริโภคที่ไม่ต้องการแบรนด์แต่ใช้ได้เหมือนกัน
อืม เป็นของใช้
ใช่บางทีเสื้ออย่างเงี้ยเราซื้อที่แบรนด์
อืม
Uniqlo ก็อาจจะอีกราคาหนึ่งแต่จริงๆแล้วโรงงานซื้ออีกราคาหนึ่งถูกไหมไม่มีแบรนด์ไม่มีปั๊มตาไซส์เดียวกันสีเดียวกัน
อืม ค่ะ
ทรงเดียวกัน
อืม
ราคาถูกกว่าตั้งเยอะ แล้วทำไมคนถึงจะไม่ซื้อ
อืม
ซึ่งมันก็ตอบโจทย์มากๆ
อืม
แล้วก็ที่อเมริกานี่คือเขาก็ดังมากๆตอนนี้แล้ว ad เขาทำดีมากทำเยอะมากซื้อ ad Super ซื้อ ad เยอะมาก คือเขาลงทุนไปกับ marketing ค่อนข้างสูง
คือ จริง อันนี้แบบลองไปโหลดมาด้วยแหละเออลองไปโหลดมาด้วย
ลงไปละอ่าใช่ พี่ไปซื้อมาละ
จริงเหรอ
พี่ไปลองซื้อมาเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู พี่อะไปลองศึกษาดูว่าสินค้ามันถูกจริงหรือเปล่า เพราะว่าพี่ไปดู feedback ใน
อ่า
TikTok บางคนก็บอกว่าไม่จริง TikTok ถูกกว่า Shopee ถูกกว่า มันก็มีแต่ส่วนมากแล้วอะมันถูกกว่าเว้ย คือที่ช็อปที่ไทย Shopee อะขายอยู่ประมาณพันสี่พันห้าเป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่างสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
พี่ก็เลยไปลอง search เอารูปมันมีแบบเอา image ไป search ได้ใช่ไหมคะ พอมา search บน Temu เหลือแค่หกร้อยบาท มันมากกว่าครึ่งนึงนะแล้วสิ่งหนึ่งที่ Temu เขาตอนนี้น่ากลัวมากๆ บอกเลยทุกคนคือส่งฟรี
อืม ใช่
return ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่เสียค่าส่งการ return ไม่พอใจไม่ happy คืนได้เลย แล้วของส่งจากจีนมาไม่เกินห้าวันถึงมือคุณแล้ว
อืม
คือมันน่ากลัวมาก มันน่ากลัวที่ว่าผู้ประกอบการไทยตอนนี้เราก็รู้ๆกันอยู่เนาะ เราสั่งของจากจีนมา เป็นพ่อค้าคนกลาง สั่งมา มาขาย มาบวกราคาเพิ่ม
ก็คือร้านที่เป็นประเภทเนี้ยอาจจะ
มันจะ
challenge ขึ้นละ
ใช่ พี่คิดว่า challenge มากๆ แล้วก็อาจจะต้องปรับตัวกันค่อนข้างสูง แต่ถามว่าคุณภาพอ่ะ มันไม่ได้ดีนะ แต่นึกภาพไหม
อืม
คนมองว่าก็ฉัน
ใช้ใช้ไปก่อน
ถูกต้อง มันจะเริ่มเป็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วว่า ฉันใช้ใช้ไปก่อนร้อยบาทสองร้อยบาท เดี๋ยวก็อ่ะสิบบาทอย่างเงี้ย ฉันทิ้งได้ แต่อยากลองก็คือ
แต่ volume ไงพี่
ใช่เขาเน้น volume
อืม
ก็คือตอนนี้จีน พี่คิดว่าก็แต่เราก็พูดเรื่องโฆษณาเนาะการตลาดของเขาเนี่ยก็ทำดีมาก
ค่ะ
พอพี่เนี่ย ถ้าเธอโหลดแอปมาแล้วอะ once you โหลดนะ you ลองไปเล่น TikTok you ลองเล่น ไอ จี Facebook คุณจะเห็น ad Temu เลย
จะเจอใช่ไหมคะ อืม
คือพี่คิดว่าเขาทุ่มเงินกับการตลาดมาก ๆ ด้วยสโลแกนของเขาคือเขาบอก shop like a millionaire
Shop Like a Millionaire จริง เพราะว่าแบบเออดูราคามันแบบ
คือไปลอง go through แล้วพี่รู้สึกว่า ว้าว มันมันน่ากลัว แต่คุณภาพพี่ยังไม่ขอพูดตอนนี้เพราะว่าลองสั่งมาอยู่
ค่ะ
แต่คิดว่าก็เหมือนของจีนที่เราสั่งสั่งกันมา บางทีพ่อค้าคนกลางอย่างเงี้ยเอามาขายเราอะเขาสแกนมาแล้วเว้ย
เออ
คือใน Shopee ใน Lazada คือเขาไม่ได้สั่งมาแล้วก็แล้วก็มาขายเลย คือเขาก็สแกนเอาของที่ดีมาขายให้เราแล้ว แต่อย่างเงี้ยมันก็แต่อย่างว่า
สุ่มเสี่ยงหน่อย
ก็ if you are not happy you can return it
ๆ อ๋อ
คือพี่เลยรู้สึกว่า อืม strategy เขาน่าสนใจแต่ถามว่าจะไปสู้เขาสู้ไม่ได้หรอกไพลิน
อืม
คือ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาทำคือเขาราคาเขาสู้เลย
ค่ะ
พี่คิดว่าถ้าถามว่าณตอนนี้เราทำยังไงได้บ้างเนาะพี่ก็ฟังคุณป้อมภาวุธซึ่งพูดดีมาก
อืม
คุณป้อมเนี่ยเขาไปอยู่ในอยู่ในวงการของ
อืม
E-commerce ถ้า
ค่ะ
ฟังเราอาจจะ mention ถึงคุณป้อมค่อนข้างเยอะ เขาก็พูดมาอย่างหนึ่งว่า คือถ้าเราไปสู้กับแพลตฟอร์มเนี่ยมันคงสู้ไม่ได้หรอกเพราะราคาเขาต่ำมากๆ
อืม
หลาย ๆ เจ้าในบริษัทที่ไทยอย่างเช่นแลมตันเคยได้ยินไหมแลมตันหลอดไฟ
อืม อ่าอืมอืมอืม
เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ผลิตเองใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเขาก็ไปสั่งจากจีนมาเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็มาทำ branding แต่สิ่งที่มันทำให้แตกต่างคือ service
อ่า
การรับประกัน พี่ว่าของหรือการบริการ
อืม
อะไรพวกนี้มันจะทำให้สู้กับ
ราคาได้อืม
แพลตฟอร์มจีนหรือราคาได้ เพราะว่าบางทีคนเราซื้ออะราคาถูกแต่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆ
อ่า
นั่งแก้บ่อยๆ มันใครจะอยากซื้อมาแล้ว return บ่อยๆก็ไม่มี
ก็คือต้องปรับตัวแหละ
ต้องปรับตัวอย่างมากไพลิน
ถ้าถ้าทำอะไรมากไม่ได้อืม
ใช่ ตอนนี้ E-commerce สายคอมเมิร์ซคลุกกลุ่นมากๆ ยังไม่รวมถึงเรื่องภาษีหรือเรื่องต่างที่เราก็พี่คิดว่าภาคเอกชนเนี่ยก็อยากจะได้พลัง
อืม
support จากรัฐบาลค่อนข้างเยอะ
อืม
มาช่วยจำกัดอะไรพวกนี้นิดนึง
อืมแต่ว่าเหมือนได้ยินว่าภาษีเนี่ย
อืม
ถึงแม้ว่าจะราคาต่ำกว่าพันห้าร้อยก็จะคิดแล้วใช่ไหมคะ
คืออันนั้นก็คือเรื่องหนึ่ง แต่มันก็ยังไม่หมดหรอก
อืม
เช่น อย่าง Temu เข้ามาตอนนี้ไม่ได้จดทะเบียนที่ไทย เงินไปไหนอะ
อ๋อ
เงินทุกอย่างเข้ากระเป๋าคนจีนหมดเลย
อืม
นึกถึงเมื่อก่อนคนเรามีเงินหนึ่งพันบาท ได้เงินเงินหนึ่งพันบาทมาเดินไปซื้อของหน้าบ้าน ซื้อรองเท้าร้านคุณยาย
อืม อืม
เงินมันหมุนเวียนในชุมชนใช่ไหมคะ ตอนนี้ไม่ใช่
ค่ะ
เอามือถือขึ้นมา สั่งจากที่ไหนก็ไม่รู้อาจจะไม่ไม่รู้เป็นร้านจีนด้วยหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็คือร้านจีนแทบจะทั้งนั้นเลย
อืม อืม
เงินไม่หมุนเวียนในชุมชน ทุกอย่างมัน
อืมจริง
กระทบหมด ก็
อืม
ต้องปรับตัวกันเยอะ แต่พูดถึงในด้านการการตลาดเขาพี่คิดว่าเขาก็ทุ่มเงินเพราะเขามีเม็ดเงินมหาศาล
โอ้ยเขาดูแล้วรู้เลยว่าแบบน่าจะแบบ
ใช่ เขามีเม็ดเงินมหาศาลเลยคือ
ลงทุนแบบเยอะ
การตลาดเขาพี่คิดว่าค่อนข้าง simple นะ ในมุมมอง
Simple Mass
ใช่ mass แค่เน้นใช้เงิน เน้น boost เน้นใช้เงิน ad เลยวิ่ง จ้างคนรีวิว สั่งของมา unbox มีแบบนี้สั่งอย่างนี้ใช้อะไรได้บ้าง
อืม ค่ะ
อืมแต่ก็มีนะ
อืม
แต่อันนี้คงไม่ได้จ้างไม่ใช่ marketing เขาแต่เป็น bad marketing ก็คือคนมารีวิว เช่นซื้อ blender มา ไม่ปั่นเลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อมีคนมารีวิวอะไรแบบนั้นอ๋อ
เยอะเยอะคือคุณภาพก็ยังเป็นของจีนอยู่ที่เราคุยกันแต่พี่มองว่าหลาย
อืม
ๆ อย่างมันใช้ได้ หลาย ๆ อย่างก็ใช้ไม่ได้เช่นพวกอุปกรณ์
เออ
gadget อะพี่ว่าตัดไปได้เลย หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า
เออ อ่า
อย่า อย่าได้หาทำคือแบบดูรีวิวแล้วป่วยจริงอะ
เออ อืมโอเค
อืม
ก็ต้องไปลองไปลองศึกษาดูนะสำหรับใครที่
ใช่ใช่ใช่
คือสำหรับไพลินอะก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องของแบบ คือให้ให้ทุกอย่างมันไปไปเข้ากระเป๋าประเทศอื่นอะถ้าเป็นไปได้อะเนาะแต่ว่า
ใช่แล้วก็อยากให้เงินมันหมุนเวียนเนาะ
แต่เราก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์อะเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะต้องเป็นยังไงอะเออ
เอ
แต่ว่าถ้าเป็นในมุมของเอ่อนักการตลาดหรือว่าผู้บริโภคอะไรเงี้ยก็รู้ไว้อะรู้ไว้ว่าแบบตอนนี้มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ เออ ใช่รู้ไว้รู้ไว้ อืมอืมอืม
โอเค ก็เป็นอีกหนึ่ง
เออเป็นอีกหนึ่งที่เขย่าวงการเขย่าดูสิ
อีกหนึ่ง เขย่า เขย่าอีกแล้วงงเขย่าวงการ E-commerce
พี่ว่า พี่ว่าเขย่าแต่อาจจะไม่ใช่เขย่าวงการของ marketing อย่างเราเราเท่าไหร่ แต่อาจจะกระทบในระยะยาว เช่นอ่ะไม่มีลูกค้า มันก็ไม่มีคนทำ marketing ฉะนั้น ที่จริงมันดูจะไม่กระทบ แต่มันจะกระทบไปหมดทุก ๆ อะไรที่มัน related
ที่ฟังพี่แจนพูดมาทั้งหมดเนี่ย จริงๆก็มาตกผลึกนะว่านะถ้าเราสู้ด้วยราคาไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะนอกจากเรื่องของ service อะไรพี่แจน mention อะคือเรื่องของ branding
อ่ะใช่ใช่ใช่
อืม คือสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราติดกับแบรนด์หรือว่าเราต้องการใช้ของแบรนด์เนี่ย
อืม
ราคามันอาจจะเป็นเรื่องเรื่องรอง
ใช่ใช่
เออ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำธุรกิจหรือว่าขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืม branding
แบรนด์เนี่ยมันต้อง strong
จริง
มากๆ เพื่อที่จะสู้กับ
อืม
อะไรเหล่านี้อะเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็น
อืม
คือของจีนอะอะพวก gadget อะไรอย่างเงี้ยเยอะ แต่ว่า
ใช่พาริน
ถ้าเป็น gadget ที่เราอะไม่รู้แบรนด์เราก็ไม่ค่อย trust อยู่แล้ว
อืม เราก็ไม่อยากจะซื้ออยู่ละ
แต่ถ้าสมมติว่าเราปั้นแบรนด์ของเรามาว่าเอ้ยแบรนด์เราเป็นไหนต่อให้สมมติว่ามันมาจากโรงงานจีนอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังมี opportunity ในในในการขายอยู่
อืม มันใกล้ตัวมากพลินอ่ะยกตัวอย่างแก้วแซลลี่ยกขึ้นมา
อืม อืม แก้ว
แก้วเนี้ย พี่เชื่อว่าผลิตจากไหน จีน
เฮ้ยหรอ อาจจะอาจจะใช่แหละก็จีนหมด
ไม่แต่มันอยู่ under การ control ของแบรนด์ไง
อืม
ถูกปะคือไม่ได้ผลิตมาในเกรดต่ำจีนอาจจะก๊อปปี้ได้แต่ไม่ใช่เกรดนี้
ค่ะ
เพราะเขาอยากให้ราคามันถูก
อืม อืม
แน่นอนราคามาพร้อมคุณภาพด้วย แต่ก็มาพร้อม branding ด้วยนั่นมันหน้าที่ของนักการตลาดห่รือหน้าที่ของแบรนด์อยู่แล้ว
ใช ถูกต้อง
แต่พี่เชื่อว่าถ้าตอนนี้กำลังการผลิตอ่ะมันสู้ที่ไหนไม่ได้หรอก นอกจากที่ที่จีน ลอง search อยู่ใช่ไหมว่าผลิตที่ไหน
ใช่
เดี๋ยวฉันหาให้
manufacture โอเค จริงๆ พูดพูดถึงพูดถึงเอ่อ
See made in China
ใช่ made in China
made in China ทุกอย่างมัน made in China แต่อย่างที่ตอกย้ำสิ่งที่ไพลินพูดอีกทีหนึ่ง
ปังมาก
branding
อืม
ทำไมคนถึงซื้อแซลลี่ทั้งที่รู้ว่า it's made in China it's the same thing พี่เชื่อพี่เชื่อว่าถ้าพี่ถ่ายรูปเนี้ย
อืม แต่เราไม่ได้สนใจไงว่าผลิตจากไหนเราเราคิดว่าเราซื้อแบรนด์นี้
ใช่ ถ้าพี่ถ่ายรูปเนี้ยลง Temu หรือลง Shopee Lazada ตอนเนี้ยมันมีแบบนี้เลย
เออ
แต่การเก็บน้ำการอะไรมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้
เออ จริงๆอาจจะดีกว่าก็ได้แต่ไม่มียี่ห้อไง
ถูกต้อง แต่
เออไม่มีแบรนด์
จิตวิญญาณ ไม่ใช่จิตวิญญาณ จิตวิทยาแล้วเนี่ย <laughs> จิตวิญญาณคืออะไรอีกอย่าง
จิตวิทยา
โอ้
วันนี้ก็คือทั้งสั่นเขย่าจิตลอยอะไรงงไปหมด
จิตวิทยานะคะ มันบอกเราแล้วว่า this is branding ไง ฉะนั้นแซลลี่เขาทำได้ดีมาก
เออ
เราไปพูดแล้วในคลิปก่อนๆหน้านี้ว่าเขาทำยังไง
อืม
ฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่คนซื้อทั้งที่
อืม
made in China เหมือนกัน
อืม ใช่
ก็ branding
มีอีกอันนึงแล้วกัน อาจจะยาวนิดนึง <laughs> ของของเรื่องของเรื่อง Made in China มีกระเป๋าช่วงอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าได้ตามข่าวไหม กระเป๋าลักชู กระเป๋าแบรนด์อิตาลีอะไรอย่างเงี้ย Dior อย่างเงี้ย อ่าสมมุติ
อ่า
อ่าเอ่อก็เป็นข่าวใหญ่ เพราะว่า
เหรอ
ผลิตในอิตาลีอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ นะคะ
อืม
แต่ว่าคนที่เป็นโรงงานอะโรงงานที่คุมเป็นโรงงานจีน
ค่ะ <laughs>
แต่ว่าผลิตในในนั้น
แค่ตั้ง
แต่คนคุมแล้วก็ everything อ่ะเป็นเป็นบริษัทจีน อ่ะถามว่า
แต่ไปตั้งอยู่ในอิตาลี
ใช่ อิตาลีฝรั่งเศสอะอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้
นั่น
อันนี้ อันนี้ไม่อันนี้
ฉลาดมากเลยนะ
เออ ใช่ คือ แต่เชื่อว่ามันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ยอาจจะหลายแบรนด์ทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับไงว่าบางทีเรื่องของ
Made in Italy เออ
แบบความแบบ competitive ของของต้นทุนอ่ะมันสำคัญจริงๆสำหรับผู้ประกอบการ
ค่ะ จริง
ในในทุก sector นึกออกมาแบบไอะอย่างแบรนด์แบบ
จริง
luxu อย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้องมีการแบบเออคิดเรื่องตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ยมันก็เป็นข่าวดังเมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้วแหละว่าแบบเฮ้ยคุณแบบทำแบรนด์แบบ luxu คุณบอกว่าคุณเป็นแบบของฝรั่งเศสของอิตาลีแล้วทำไมคุณถึงใช้โรงงานแบบจีนแต่คือจีนที่อยู่ในอิตาลี <laughs> you know เออก็เลยมีเรื่องนี้ด้วยแต่ใดๆก็ตามถามว่าข่าวเนี้ยมาแป๊บเดียวไปดูช็อป Dior ดิคนก็ยังต่อคิวซื้ออยู่
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
อ่า เพราะว่า Dior ก็คือ Dior
แต่มันก็คือคุณภาพด้วย
อ่ะ
แล้วสุดท้ายมา
มา สุดท้ายพอไปไปเรื่องทั้ง Olympic มาแล้วจีนมาแล้วกลับมาบ้านเรา
เออ เอามาบ้านเรา
Digital Wallet
ว้าว
หนึ่งหมื่นบาท
ไม่ใช่สำหรับคนรวยค่ะ
ไม่
จ่ายเงินภาษีเท่าไหร่
คือพูดคือพูดเรื่องรวยเรื่องอะไรเนี่ยก็งงอีกเพราะว่าเหมือนบ้านเราจะมีการ
อ่าเศร้ามาก
identify ไว้ว่าอะไรนะเท่านี้คือจน <laughs> เท่านี้คือรวยไม่รู้ว่างงๆแล้วต้องมีการ declare ว่าฉันจนฉันจนนะอะไรอย่างเงี้ยนะว่า
หนึ่งใน จริงจริงจริง
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นของอันนั้นของอีกอันนึงของอะไรนะโครงการบัตรบัตรคนจนอะไรสักอย่างนะอาจจะไม่พูดแล้วกันเพราะว่าจำเงื่อนไขไม่ได้เพราะว่าเงื่อนไขเขาเยอะคือโครงการเขาเยอะเออแต่เอาเป็นว่า
เออ อ๋ออ๋ออ๋อใช่ <laughs> เดี๋ยวมั่ว เยอะจริงแอปก็เยอะ ไม่รู้จะกี่แอป
แอปทางรัฐอ่าอันนี้เป็นแอปใหม่ทางรัฐ
เฮ้ย แต่แอปเขาโอเคอยู่นะ
แอปโอเคแล้วก็
แอปเขาสวยอยู่นะ
แล้วก็มีประเด็นอ่าว่าเฮ้ยคุณเป็นแอปแบบระดับชาติเนี่ย
เออทำไม
คุณใช้ WordPress เหรอ
เฮ้ย
อันนี้คือไม่แน่ใจว่าพี่แจนแบบ
ปี๊ดมาก ปี๊ดมากดูแลเพราะว่า
familiar กับ
ซี อี โอเราทำคอนเทนต์
WordPress แค่ไหน
WordPress ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าใช่ใช่แต่ว่าสำหรับมุมไพลินเองนะเราก็เป็นคนทำแบบเว็บ
เออ
เอส อี โอ อะไรอย่างเงี้ยคือเฮ้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นคนคือ
ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวกับ WordPress ต้องบอกอย่างนี้
มันไม่ได้คือใช่มันเป็นมันเป็นมันเป็น front end อะจริงๆแบบ security อะไรมันทำอะไรได้มากอีกมากมายก่ายกองแค่ WordPress มันเป็น
ใช่ใช่ใช่
content management system อะเออ you know อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่นั่นคือมันอยู่ที่คนใช้งานคือต่อให้มันดีแค่ไหนแต่คนใช้มันเรนเรอแบบไม่ประมาทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคอันนั้นแต่แต่ไม่ได้ตั้งใจมาคุยเรื่อง
ใช่ ใช่
WordPress เอาขอกลับมาที่เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
อะไรวะ เออ
แต่ว่ามันมีหลายอย่างไงคือกระแสช่วงนี้มันมีหลาย
อ่า
topic อ่ะเอาเป็นว่าเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทรับจากแอปทางรัฐโอเคอ่ะ
ถ้าเอา เออ
Digital Wallet หนึ่งหมื่นบาทซื้ออะไรได้บ้าง
ซื้ออะไรได้บ้างค่ะ
ซื้อได้
เฮ้ย ขอ requirement ก่อน ใคร ใครได้บ้าง
คือถ้า requirement เนี่ยเอ่ออาจจะต้องอาจจะขึ้นขึ้นแล้วกันเนาะขึ้นสไลด์ก็คือรายได้เนี่ยต้องไม่เกินเอ่อหก
อ่ะ แปดแสนสี่ต่อปีปีปีที่แล้วปะ
เออแปดแสนสี่ต่อปี แบบที่อยู่ในระบบภาษีด้วยนะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีอันนี้ก็คือไม่แน่ใจเลยว่าจะได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องมีสมาร์ทโฟนถ้าจะโหลดจากแอปอ่ะแต่อย่างไรก็ตามคือเงื่อนไขเหล่านี้เชื่อว่าทุกๆคนน่ะที่เขามีสิทธิ์อ่ะน่าจะ
อ่าใช่ ไม่ได้ใช่ไหม อืม น่าจะดูมาแล้ว
น่าจะน่าจะรู้แล้วเพราะว่าเขาเพิ่งเอ่อ register กันไปเมื่อวานแต่ว่าจะพูดในมุมของ
อืม
ร้านค้า
อืม
อ่า คือแต่ว่าข้อมูลน้อยนิดนึงต้องบอกก่อน ก็คือเอ่อพูดถึงในมุมของคนที่เป็นเจ้าของร้านค้าแหละว่าสามารถแบบ prepare หรือว่าเตรียมตัวยังไงกับอันนี้ได้บ้างเพราะว่ามันก็เป็น
อืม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 
opportunity ที่ทำให้เราอาจจะได้รายได้เพิ่มนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นเบื้องต้นเนี่ยของที่เขาไม่ให้ขายหรือว่าไม่ให้ซื้อด้วย Digital Wallet เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวกอ่ะแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยแหละค่าน้ำค่าไฟใช้ไม่ได้เออเสียดายเนาะจริงๆค่าน้ำค่าไฟน่าจะแบบจ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพวก
อืม เสียดาย แต่ก็ดีแล้วเงินมันได้ไปหมุนเวียนที่ ที่พ่อค้าแม่ค้าแทนไงซึ่งไม่รู้ว่าเข้าแต่เซเว่นหรือเปล่านะ
เออ ก็อาจจะหลายๆหลายๆเออ
อืม
แล้วก็มีเอ่ออะไรนะ ห้ามใช้กับน้ำมัน
อ่า
อ่า กับเติมแก๊ส เติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ แล้วก็พวกอ่าแน่นอนกัญชาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซื้อหวยไม่ได้ อ่ะประมาณนั้นเนอะที่ไม่ได้
อืม
แต่ทีเนี้ยของร้านค้าที่ได้เนี่ยเอ่อก็จะแบ่งเป็น category เนาะ เป็นร้านค้าขนาดเล็ก
อืม
ในพื้นที่ชุมชนอ่า
อ๋อ
แล้วก็เป็นร้านสะดวกซื้อก็จะเป็นเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ
อืม
แล้วก็เป็นร้านปลีกทั่วไป เออ ทีเนี้ย เออก็ลองลองดูนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่ทำธุรกิจแบบขนาดเล็กอะไรเงี้ยว่าของที่เราขายเนี่ยมันเข้าเข้ากับเอ่อเงื่อนไขหรือเปล่าเนาะเผื่อว่าเราไปศึกษาแล้วก็ไป register ในแอปทางรัฐก่อน ถ้าไปในแอปไม่ได้ก็ไปที่ธนาคารของรัฐอะไรอย่างเงี้ยได้ เพื่อที่เราจะได้แบบเฮ้ยเผื่อเรามีสิทธิ์ไงเนาะถ้าเรารับ
อืม อืม
Digital Wallet ได้เราน่าจะมียอดขายที่แบบโอเคขึ้นแต่มันก็จะมีความ
อื ม
เอ่อซับซ้อนนิดนึงพี่แจน
ค่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่าเพลินเป็นร้านร้าน A ร้าน A พี่แจนเป็นคนใช้ Digital Wallet ไพลินเป็นร้าน
อืม
A แบบสมมติเป็นร้านขายของชำในชุมชนพี่
อ่า
พี่แจนมาซื้อของไพลินเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันบาท ไพลินเนี่ยเบิกเงินพันหนึ่งอะไม่ได้
อ้าว
ไพลินอะต้องไปซื้อกับร้านอื่น เอาเงินที่ได้พันหนึ่งอะไปซื้อกับร้านอื่นก่อน เพื่อให้เหมือนมันแบบหมุนเวียนอะ ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะป้องกันการที่แบบ เหมือนเอาเงินสดออกมาหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะทุกคน
เหมือนเหมือนคนละครึ่งครั้งที่แล้วอืม
อ่าใช่ก็คือต้องแบบต่อกันไปแล้วคนอ่าร้านที่สองที่ได้เงินจากร้านไพลินเนี่ยเขาก็อาจจะเอาไปเอ่อซื้อกับร้านที่สามซึ่งร้านที่สามเนี่ยถ้าจะเบิกเงินสดได้เนี่ยต้องมีการเสียภาษีอ่าอาจจะต้องเป็นบริษัทที่จดแวตหรือว่าเสียภาษีนิติบุคคลหรือว่าเสียรายได้
อ๋อโอเค
บุคคลเป็นเป็น feel feel นั้นนี่คือระบบ system มันจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเจ้าของร้านไหนที่กำลังแบบศึกษาอยู่อาจจะต้องลองลองศึกษาดีๆนิดนึง
อ่า เออมันไม่ใช่แบบว่าแค่ซื้อแล้วก็ cash out ได้เนาะเอาเงินออกมาอืม
อืมไม่ใช่ อืมใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนระยะเวลาว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็มันก็คลุมคลุมเครือคือเหมือนคุณอะเอาเงินที่คุณได้ใน wallet อะไปต่อที่อื่นอะ อ่าไม่ไม่ได้เป็นการแบบไป
อืม
cash out เอาเงินสดออกมา อ่า ประมาณนี้แต่ว่านี่ก็คิดอยู่นะว่าเออแล้วแบบพวกบริการอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มันน่าจะไม่ได้เนอะพวกบริการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมโอเค ก็อันเนี้ยเป็นเป็นข่าวของในบ้านเราละกันสำหรับนักการตลาดที่เป็นเอ่อ
อืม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 
small business เผื่อว่าดูช่องทางอยู่นะคะ เพื่อนๆ ถ้ามีแบบความรู้หรือว่าลองไปลงทะเบียนเพิ่มเติมแล้วมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เพลีเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาได้นะ
มาแชร์กัน
เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันคือเพลีหาข้อมูลแล้วไม่ค่อยเจอ
เออ
มีแค่เว็บในแบบ
ฝั่งร้านค้าเขาบอกว่า coming soon มันเหมือนพอพี่ไปอ่านแล้วอ่ะมันเขายังไม่ประกาศ exactly ตอนนี้มันเป็นฝั่งผู้ใช้ก่อนแอป
อ่า อื
โหลดยังไงสมัครยังไง
อืม ใช่ใช่
criteria คืออะไร จะเป็นฝั่งผู้ใช้ซะมากกว่า
ค่ะ แต่ว่าแอปดีอยู่แบบใช้ง่ายหน้าตาสวยงาม
เออแอปโอเคอยู่นะ ที่จริงพอมาดูเป๋าตังเขาก็พัฒนา
อ่า
ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ได้ดีอยู่เนาะ
ก็เห็นพี่ซื้อหวยไงเมื่อวาน
เออซื้อหวยแต่ไม่ถูก
เออใช่
หวยกิน
ค่ะ ก็อันนี้เราก็ปิดไปด้วยข่าวในบ้านของเรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าใครมีข่าวอะไรน่าสนใจช่วงนี้ก็สามารถ
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาคุยเมาท์มอยกับเราได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรายการการตลาดกี่โมง
ขอบคุณ
เย้ บ๊ายบา
บาย
ย